วันนี้ฝนตกลงมาหนักที่กรุงเทพนะครับแต่ว่าภัยแล้งยังไงก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำไว้ใช้งานด้วยนะครับ ปัจจุบันทั่วโลกกำลังประสบวิกฤตภัยแล้งนะครับไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยโดยเฉพาะการขาดแคลนน้ำในภาคส่วนต่างๆซึ่งสาเหตุก็มาจากสภาพอากาศและฤดูกาลที่แปรปรวนนะครับปริมาณน้ำฝนและน้ำในเขื่อนที่ลดลงในแต่ละปีนั้นสวนทางกับปริมาณและความต้องการใช้น้ำที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆส่วนแหล่งทรัพยากรน้ำในการนำน้ำมาผลิตเป็นน้ำประปาก็มีจำกัดนะครับแต่สิ่งที่เราทุกคนต้องร่วมมือฝ่าฟันวิกฤตที่ไปได้ก็คือการประหยัดน้ำครับเมื่อปริมาณน้ำที่ถูกนำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคอย่างสิ้นเปลืองทุกวันนี้ลดน้อยลงปริมาณน้ำที่เหลือก็สามารถกระจายไปยังภาคส่วนต่างๆได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นการหมั่นตรวจสอบระบบประปาภายในบ้านนะครับถ้ามีการแตกรั่วก็ควรรีบซ่อมทันทีการเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้น้ำเช่นรดน้ำต้นไม้ด้วยบัวรดน้ำรองน้ำใส่ในถังเพื่อล้างรถแทนการใช้สายยางนะครับหรือแม้แต่การเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ที่มีฉลากประหยัดน้ำของการประปานครหลวงทุกอย่างนี้เริ่มจากตัวเราเองได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าคนไทยร่วมแรงร่วมใจกันทำก็สามารถส่งผลลัพธ์เชิงบวกอย่างใหญ่หลวงแน่นอนนั่นคือการประหยัดน้ำนั่นเองนะครับ